ไปชิมไวน์กันค่ะจ้าโอ้ยดอกไม้สวยใช่ไหมลูกอ่ะ ไหนดูสิลิยาชอบอันไหนลูก Which one you like? ฮะ เข้ามาข้างในไวน์ก็จะเยอะแบบนี้เลยค่ะ เขามาทำไวน์ tasting กันในนี้ เยอะมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ winery นะคะ มา กินข้าวนอกบ้านค่ะ กับครอบครัวนะคะ ดูแก๊งสเตอร์ของเรานะคะ ครอบครัวเราก็จะใหญ่นิดนึงนะคะ5 คน
Do you want some cheese,
ตอนแรกนึกว่าจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ
Ria?
ไปไปมามาก็ได้มาฟลุกๆเลยค่ะ ลูกแฝดนะคะ แล้วก็บวกกับพี่อลิส1คนนะคะ ก็เป็นสามสาวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็น appetizer ค่ะ ก่อนจะไปกินข้าวนะคะ นี่ก็จะเป็น cheese platter นะคะ ก็จะมีพวกซาลามี่พวก เนี่ยค่ะ พวกเนื้อ smoke ต่างๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็กินค่ะ
Breadsticks are long and tasty.
Breadstick ค่ะเลย
They're as long as
เรีย แม่ก็จะ taste ไวน์กับ daddy ค่ะ
They're as long as
Cloth. I put it back on the plate.
หมักแตงหน่อยจ้ะหมักแตงดอง daddy สองสาว
It's just like the Bicky crackers.
มะกอก
It tastes like
มะกอกดอง
Crust of a pie.
สู่รสเค็มบ้านเฮาบ่ได้จ้ะมันเค็ม บ้านเฮาเนี่ยสิมีความส้ม ความหวาน ประมาณนั้น อันนี้เค็มอย่างเดียวจ้ะ รักกัน ไหนหอมไหนหอมพี่ลิยาสิคะไหน give ลิยา kiss ไหนหอมหอมลิยาหน่อย เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันค่ะ ร้านอาหารข้างหน้านี้ค่ะ วิวสวยมาก วิวสวยไหมคะ
Where do you
วิวสวยมาก อลิส อลิสฟันหลุด <laughs> ลิ สามีกำลังเลือกอาหาร ส่วนพี่เฟนนี่ก็นั่ง enjoy ใช่ไหม Cheers Cheers เรีย Cheers คือแก นกน้อยเล่นกัน
Pizza?
อาหารเด็กจ้ะ
Ria, try.
หามาแล้วค่ะ อันนี้entree นะคะ อันนี้จะเป็น Moreton Bay bug กับ prawn นะคะ เขา สับรวมกันแล้วก็มาใส่แบบนี้ อืม พิซซ่าเนื้อแกะค่ะทุกคน ดูชีส
What me? What? What? What?
ได้แล้วค่ะ ซื้อไวน์กลับบ้านจ้ะ ฝั่งนั้นจะเป็นโรงงานผลิตไวน์ค่ะ ที่นี่เขาเอิ้น winery นะคะเนาะบ้านเขาบ่รู้ว่าเอิ้นหยัง ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งจิบไวน์นะคะ เราไปสั่งไวน์แล้วก็มานั่งดื่มตรงนี้ได้ ชีส อากาศดีมากค่ะวันนี้ แดดแรงแรงแต่ว่าไม่ร้อนค่ะ แล้วเราจะพากันเดินเล่นรอบๆ winery นะคะ อันนี้สิเป็นถังไวน์ด้วยพี่น้องเขาพากันย่างเล่นจ้ะย่างอ้อม winery ย่างขึ้นไปข้างบนก็สิไปพ้อถังไวน์อีกจ้ะ เขามีแบบหลายหลายหม่องนี้สิเป็น winery ที่ค่อนข้างใหญ่จ้ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วค่ะทุกคน Say goodbye สิคะ baby. Bye Liz. Bye ค่ะ